สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เปียจะมาห่อ ปอเปี๊ยะด้วยจ้า เปียเกาะแกะปอเปี๊ยะไว้ในแกะไว้ในกล่องเพราะว่า ลมมันจะบ่ได้เข้านะแม่ค่ะทุกคน การห่อปอเปี๊ยะวันนี้นะคะปอเปี๊ยะเปียจะพิเศษแน่วันนี้ เปียว เอามาม่านะคะทุกคน ลวกเส้นมาม่ามังสวิรัติเนาะค่ะแล้วก็ ผักกะหล่ำลวกใส่กันนะคะแต่ว่าเนื้อเทียมเนี่ยเปรี้ยวไปผัดแล้วก็ปรุงรสนะคะแล้วก็ เอามาคลุกๆให้เข้ากันนะคะแล้วก็มาห่อข้างนอก แล้วก็ใส่มันฝรั่งขูดเข้าไปแล้วก็ ใส่ชีส ขึ้นอาหารเนี่ยเปรี้ยวจะดัดแปลง ตามความชอบของพ่อบ้านนะนะคะ เปรี้ยวจะบ่ค่อยเน้นคิดอีหยังหลายนะเนี่ยค่ะเรามักแนวใดเราอยากกินแนวใดเปรี้ยวก็เฮ็ดให้เราจังซี้ เปรี้ยวลองเฮ็ดไปเรื่อยค่ะ เราเป็นคนบ่มักกินวุ้นเส้น เอาใจยากอยู่หน่อยนึงค่ะ แต่ก็เฮ็ดให้เราจังซี้ค่ะแล้วโดนเฮ็ดให้เราเที่ย เราก็สิดีใจนะคะ เปรี้ยวตื่นขึ้นมาเอ้าเกิดอิหยังขึ้นล้างถ้วยล้างบวงทำความสะอาดครัวตุลุยตุลุยอยู่เปรี้ยวว่าโอ้บ่ธรรมดาเว้ยมื้อนี้ เราก็ลงไปซักผ้า <laughs> ในรอบ สามสี่ ปีพุ่นแล้วปกติเปียวเป็นคนซักมาค่ะ แฟนเปียวเราซักแล้วเราเป็นคนบ่ค่อยเบิ่งเราแบบ ผ้าขาวผ้าดำสลับกันจังซี้มันก็ยัดลงไปสีตกเปียวให้ให้เราเราก็เลยบ่กล้าเฮ็ดอีก แบบนี้เราก็เลยไปซักอันผ้า ผ้าปู อัน อันนี้นะคะมองทำงานเปียวเนาะพวกผ้าถุงพวกผ้าคลุมโตลูกค้าจังซี้นะแล้วก็ซักให้เปียว เปียวได้ยินเสียงเครื่องเอ้าผู้ใดมาซักผ้า <laughs> สิมีผู้ใดซั่นน่ะอยู่กันสองคน ลางเที่ยนะคะทุกคนการทำอาหารของเปียวเนาะเปียวจะพลิกแพลงไปเรื่อยนะแม่ค่ะบ่แม่นว่าเปียวเก่งเมนูอาหารเด้แต่ว่าคือเฮากินอีหยังเดิมๆมันซ้ำซากนะแม่ค่ะเฮาก็ต้องแบบเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ เปียวจะเป็นคนมัก อ่า พลิกแพลงอาหารเพราะว่าหนึ่งเฮามาอยู่เมืองนอกทุกคนเฮาบ่ได้เฮาสิเอาให้มันครบสูตรคือบ้านเมืองเฮามันเป็นไปบ่ได้ค่ะ เปียวอาบน้ำใหม่ผมเปียวอั่น ท่านได้แห้งดีเด้อค่ะมันก็เป็นฟูๆแน่เดี๋ยวสิเบิ่งคือว่า คือเป็นสกปรกคือเป็นอื้ออื้ออันยะแต่บ่แม่นเด้อค่ะเปียวอาบน้ำแล้วแล้วก็ สระผมแล้วผมเปรี้ยวเปรี้ยวเป็นคนบ่มักเป่าผมค่ะไปให้ผมเปรี้ยวแห้งเองแล้วก็ อ่ามันเฮ็ดให้ผมเรามีคุณภาพเห็นไหมคะผมเราสวย ถ้าเราใส่เครื่องร้อนเป่าหลายผมมันจะขาดแล้วก็ บ่มีน้ำหนักนะคะเพราะตอนเปรี้ยวเป็นสาวเนี่ยนะคะตอนช่วงเปรี้ยว เฮ็ดงาน เปรี้ยวจะ ยืดผมดัดผมเฮ็ดสีตอนเปรี้ยวเป็นวัยรุ่นนะคะ เปรี้ยวเฮ็ดตั้งแต่เปรี้ยวอายุสิบห้า ฮอดเปรี้ยวอายุ เท่าใด สามสิบได้มั้ง โอ้ยี่สิบกว่าๆเกือบสามสิบนี่แหละ เปรี้ยวเซาเลยค่ะ เพราะว่าผมมันเสียแห้งแล้วก็เปรี้ยวเคยแม้กระทั่งว่าผมแบบหลุดออกมาเป็นเนี่ย คือจังขนหมาเนี่ย จนแม่เปรี้ยวบอกว่าลูกเอ้ยเฮ็ดให้หยัง เสียดายเงิน เสียเงินไปเฮ็ดแล้วผมเจ้าของพัง หยิบมาสิค่ะ ผมหลุดหลุดหลุดเปรี้ยวไปสิบ่สระผมเองก็สิเข้าร้านเสริมสวยตลอดทำสีผมทำเล็บ เฮ็ดทุกๆอย่างนะคะตอนเป็นสาว เงินมันหาง่าย พอมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกบัดนี้เห็นคุณค่าของเงิน เพราะว่า กว่าสิได้เงินมาแต่ละบาท เราต้องฟ้าวแล่นแข่งกับเวลา แล้วก็อาหารการกินก็บ่ได้เหมือนอยู่บ้านเรา บางทีก็บ่ได้ถูกปากเราทุกอย่างจั่งซี้นะคะ ไกลหรือว่าความอยู่ไกลห่างไกลบ้านไกลอิหยังคิดฮอดลูกฮอดหลาน โอ้ยมาอยู่ใหม่ๆเปรี้ยวไห้พู้นล่ะ แต่ซุมื้อนี้เปรี้ยวก็เริ่มชินแล้วค่ะ ลางคนก็ถามว่าบ่คิดฮอดบ้านติคือบ่กลับบ้านแหน่ เปรี้ยวก็โทรหาแม่ไปทุกมื้อนะคะ โทรหาทุกมื้อ ถ้าบ่สะดวกอีหลีก็ หยุดโทรวันหยุดจั่งซี้นะคะ ก็จะส่งข้อความคุยกันเอาจั่งซี้นะคะลางเทื่อถ้าบ่สะดวกนะคะ แต่ เป็นไปได้เราก็ต้องโทรหาบ่อยๆนะคะ เพราะว่า อย่างน้อยๆผู้เฒ่าเนาะก็อยากเห็นอยากได้ยินลูกเต้า คนอยู่เมืองไทยแท้ๆโทรหาแม่ดุส่ำเปรี้ยวบ่ซั้นเถาะไปถามแหน่ผู้ลางคนอยู่บ้านหลังเดียวกันแท้ๆพ่อแม่กินอิหยังเฮ็ดอิหยังยังบ่รู้เลย เปรี้ยวสิมีเงินต่ออาทิตย์เด้ให้แม่เปรี้ยวซื้อกับข้าวค่าขนม เปรี้ยวบ่ให้เลาหลายดอก กับข้าวกับน้ำเปรี้ยวสิเป็นคน จัดการ ส่งข้อความไปบอกน้องชาย น้องชายเนี่ยตั้งแต่น้องชายย้ายไปอยู่กับแม่เนี่ยดีมากเลย น้องชายซื้อบ้านเก่านะคะ ตรงข้ามกับบ้านที่เปรี้ยวซื้อเนี่ยค่ะเราอยู่กันคนละ อยู่ซอยเดียวกันนะคะเนาะเปรี้ยวอยู่ฝั่งทางนี้น้องชายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามจั่งซี้นะคะ ก็คือได้ดีใจที่น้องได้กลับไปอยู่บ้าน คือเขาทิ้งทุกอย่างกลับไปอยู่บ้าน แล้ว เราก็ต้องเป็นคน support ไปบอกน้องเลย อาทิตย์นี้อิหยังขาดในตู้เย็น การดูแลและใส่ใจคนในครอบครัวของเปรี้ยวนะเปรี้ยวเป็นแบบนี้ อิหยังขาดเนี่ยล่ะ หมูหมากาไก่ผัก อิหยังเป็นตาซื้อซื้อเพราะว่าน้องเปรี้ยวเลาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองเนาะค่ะเนาะก็จะใกล้แบบ อ่า shopping center อาหารน่ะแหมค่ะมันถูกแน่ ถูกกว่าอยู่ในบ้านจั่งซี้นะคะแล้วก็น้ำมันเนี่ย เวลาเรา มื้อนี้เปรี้ยวมาห่อปอเปี๊ยะแล้วก็เล่าถึงครอบครัวทางเมืองไทยเนาะค่ะการดูแลใส่ใจกัน ต่อให้เราห่างแค่ใด เฮาก็ใส่ใจนั่นแหมค่ะ อาทิตย์หนึ่งน้องชายเปรี้ยวใช้จ่ายอีหยังเราก็สิซื้อหยังเราสิเฮ็ดเป็นบิลแล้วก็ถ่ายมาให้เปรี้ยวเบิ่ง น้องชายไปเห็นเราเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ คือดีนะคะเปรี้ยวก็อยากซอย ทุกคนรู้ว่าเปรี้ยวออกไปกินข้าวนอกบ้าน เปรี้ยวไปซื้ออีหยังเมื่อก่อนเนี่ยเปรี้ยวไปนั่งร้านอาหารนะ วันทุกทุกวันศุกร์เสาร์ห้าร้อยครูเนอะเนาะค่ะคูณสามเข้าไปก็ประมาณพันห้าร้อย พันห้าร้อยของเปรี้ยวเนี่ยทุกคน เปรี้ยวสามารถซื้อกับข้าวกับน้ำให้ครอบครัวเปรี้ยวกินได้ เป็นอาทิตย์จังซี่นะ เป็นหยังความสุขเล็กๆน้อยๆจังซี่เปรี้ยวเฮ็ดบ่ได้จังซี่นะคะมันบ่ได้ค่าเงินอีหยังหลายนะคะ การใส่ใจการดูแลกันเรื่องเล็กๆน้อยๆอีหยังจังซี่เฮาก็ให้เล็กๆน้อยๆเปรี้ยวบ่ได้เปรี้ยวบ่ได้คิดอิหยังหลายจังซี่นะคะ แล้วก็เขาก็บ่ได้อยู่งอมืองอเท้าจังซี่เขาก็เฮ็ดงานให้เฮาจังซี่นะคะเปรี้ยวให้เฮ็ดอีหยังทั้งบ้านเปรี้ยวเป็นคนมักปลูกผักปลูกผลไม้ แม่เปรี้ยวก็เป็นคนรดน้ำผัก คือเพิ่นเฮ็ดงานให้เฮาจังซี่นะแม่เปรี้ยวเราบ่ได้นั่งอยู่ซื่อๆนั่งเล่นจังซี่นะคะคือหน้าที่ของเราเปรี้ยวให้เบิ่งเราเบิ่งหลานให้เปรี้ยวหลานชาย เบิ่งหลานชายสอนหลานชาย คือเราต้องเห็นคุณค่าของทุกคนนะคะเขาก็เขาเฮ็ดงานให้เราเขาก็ต้องอยากได้ เขาบ่ได้อยากได้อิหยังจากเรานะคะ คือสินน้ำใจเนาะเปรี้ยวคิดว่าคนเราน่ะ โอกาสที่เรามีอยู่เราอยากเฮ็ดหยังให้บุพการีอยากดูแลคนใกล้ชิดเฮ็ดไปโลดค่ะ มันบ่แม่นเงินอิหยังหลายหลวงหลาย เราเอาไปกินไปเที่ยวหลายหมดหลายกว่านั้น หาความสุขให้ตัวเองสุขรอบด้านสำหรับเปรี้ยวเนาะ อันเปรี้ยวพูดถึงตัวเองเด้อเปรี้ยวบ่ได้บอกได้สอนผู้ใดเด้อค่ะอย่าว่าเปรี้ยวสอนเด้อ เปรี้ยวพูดให้ถึงให้ฟัง เพราะว่ามีคนถามนะคะว่า บ่กลับบ้านจักเที่ยบ่คิดฮอดบ้านแน่ติ ถามว่ามันคิดฮอดมันก็คิดฮอดเปรี้ยวกลับไปมาแล้วมันมันบ่แม่นที่ของเปรี้ยวน่ะแหมค่ะทุกคนเปรี้ยวไปอยู่มาสองอาทิตย์แฟนเปรี้ยวปล่อยให้เปรี้ยวกลับวัง วังช่วง เปรี้ยวไปตอนใดเนาะเปรี้ยวก็ลืมวันลืมเดือน อ๋อหน้าร้อนปีที่แล้ว เปรี้ยวไปมาแล้วนะคะทุกคน เปรี้ยวหนหวยเปรี้ยวไปแล้วบ่มีอิหยังให้เปรี้ยวเฮ็ดเปรี้ยวหนหวย เปรี้ยวจะเป็นหนหวย ไปไสมาไสก็ต้องรอคนรอนั่นรอนี่เปรี้ยวหนหวย แล้วเปรี้ยวเป็นคน อืมเปรี้ยวอยู่นี่เปรี้ยวเคยชินกับการอยู่ผู้เดียวนะแม่ค่ะทุกคนเราเปรี้ยวอยู่แบบเงียบเนาะ อ่าไผสิไปสิมาเขาก็สิบอกกล่าวกันจังซี่นะคะเพราะเปรี้ยวไปอยู่บ้านนอก ผู้ใดก็ เอิ้นใส่ <laughs> นอนอยู่บางทีคนก็มาขายของเปรี้ยวก็เข้าใจได้ทุกคนว่าเปรี้ยวบ่แม่นเปรี้ยวบ่เข้าใจ แต่มันบ่แม่นที่ของเปรี้ยวจังซี่นะคะ เปรี้ยวบ่ได้พักผ่อนสมองแล้วเนี่ย <laughs> ผู้ใดผ่านมาขายของนี่ก็ซื้อหมดซื้อทุกคันบ่ได้ตนแล้วเปรี้ยวก็อยากซอย จนแม่เปียวดึงหูว่าอย่าซื้อหลายลูกมันกินบ่ทัน เปียวมักไอติมนี่ไปซื้อทุกมื้อเปียวมัก บ่อยู่เมืองนอกบ่ได้กินไอติมแบบนั้นเนาะไอติมแบบกะทิแล้วก็ไอติม ทุเรียนเปียวบ่เปียวบ่ค่อยมักกินทุเรียนหรอกแต่เปียวก็ซื้อให้คนในครอบครัวเปียวมักสลิมค่ะกินสลิมของของกินบ้านเปียวเต็มนะทุกคนแต่ว่าบ้านเปียวนี่บ่ได้หรูบ่ได้บ้านบ่ได้ใหม่เพราะว่าหนึ่งเฮายังบ่ลงโตว่าเฮาสิเฮ็ดบ้านออกมาทรงใดบ้านเปียวมันเป็นบ้านเก่านะคะเปียวซื้อตั้งแต่เปียวอายุ ยี่สิบสามเนาะค่ะเพิ่นสร้างมาก็หลายปีแล้วมันเป็นบ้านเก่าเปียวน่ะอยากยกพื้นแล้วก็ยกหลังคาขึ้น แล้วนี่มันเป็นช่วงที่ว่าตอนนี้นะคะครอบครัวเปียวกำลังพบเจอปัญหาหลายนะแม่คะน้องชายก็ต้องมาเริ่มต้นศูนย์ใหม่กว่าสภาพจิตใจเขาสิดีขึ้นกว่าเขาสิ เขาสิคือมาเป็นผู้เป็นคนสุขภาพจิตนางแย่นะคะตั้งแต่เลิกกันเนาะเลิกกันกับ เมียแล้วก็ มันกว่าสิเนาะมันบ่เป็นเรื่องง่ายนะเอาบ่อยากเว้าหลายแต่ก็เว้าสู่ฟังนั่นล่ะ นั่นล่ะ ตอนเนี่ยเดือนหน้านี่สิเปิดร้านเป็นของตัวเองแล้วจังซี้นะเปียวก็จะคอย support น้องอยู่ห่างๆให้กำลังใจจังซี้นะคะบ่บ่ถิ่มบ่ปากันดอกพี่น้องกัน ที่เขาที่เฮาทุกวันนี้มันก็ขุดสระอันอิหยัง เพิ่นไปขุดของเพิ่นก่อนแล้วบัดเพิ่นก็มาขุดให้เอื้อยทีหลังเปียวอยากได้อันคลองไส้ไก่เห็นไหมคะไปอยู่ในบ้านมาเฮ็ดให้บ้านเย็นเปียวว่าน่ะแล้วเปียวก็มัก อ่ามักแต่ปลูกผักก็สิปลูกไว้ขอบๆแล้วกระท่อมน้อยลงเปียวเป็นคนมัก มักอยู่เงียบๆมันสิเลยก็เลยสิเอาไปไว้ข้างหลัง นั่นแหละความคิดของเปียวน้องชายก็เลยเฮ็ดให้ เพิ่นไปขุดของเพิ่นแล้วเด้ เพิ่นเลี้ยงปลาเลี้ยงอิหยังของเพิ่นเสร็จเรียบร้อยถ่ายรูปมาให้เย่พร้อมอันล่าสุดนี่ก็ถ่ายมาให้เย่เบิ่งเดี๋ยวเพิ่นสิเอาลงให้เบิ่งดอกค่ะบัดนี้ อัน กำลังขุดให้เย่เด้อผม ผมไปซื้ออันนั้นอันนี้ส่งใบเสร็จมาดีดีดอก ซื้ออิหยังก็ส่งใบเสร็จมาอยากให้เย่รู้ว่าจ่ายอิหยังไปแน่ เปรี้ยวน่ะเก็บเก็บเงินไว้เพราะว่า หากเกิดอิหยังขึ้นแบบเมืองนอกนะคะทุกคนนะมันได้หลายกว่าคนอยู่เมืองไทย ตั้งสามเท่าจังซี้นะคะ บางเกิดอิหยังขึ้นเราต้องช่วยเหลือคนในครอบครัวมันก็จะมี ภาระต่างกันนะเนาะ ก็จะรอนะคะทุกคน ต้องมาคอยเบิ่งอะค่ะว่าน้องชายก็จะเปิดร้านออกมาเป็นไงในเดือนหน้านี่แหละเดี๋ยวก็เลยคุยกับแม่นะคะว่าเอาสิซะ น้องอยากเฮ็ดอิหยังปล่อยให้น้องเฮ็ด คือเราต้องให้เขาเป็นผู้ตัดสินใจเราเป็นผู้แนะนำเปรี้ยวเนี่ยแนะนำหลายอย่างมากเลยจนน้องรำคาญพุ่นล่ะ อยากให้น้องเฮ็ดอันนั้นอยากน้องเฮ็ดคือให้แนวทางน่ะไปหาข้อมูลอันนั้นอันนี้ให้น้องบ่แม่นว่าไปจัดแจงชีวิตเขาเด้อค่ะ คือให้เขาเห็นผ่านตาน่ะแหมค่ะว่าเย่เห็นอันนี้ดีเย่มักอันนี้อันนั้นนี่ อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดคืออยากสนับสนุนน้องเต็มที่นะแหมอยากให้เขาอยู่ให้ได้ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้ทุกคนการลงทุนเฮ็ดอิหยังมันใช้เงินทั้งนั้นแล้วก็ กว่าจะมีลูกค้าคนหนึ่งบ่แม่นเรื่องง่ายแล้วยิ่งไปอยู่แถวบ้านนอกเนาะเฮาเนาะ เปรี้ยวคิดว่า น้องอยู่น่ะเขาก็ทำงานให้เปรี้ยว เขาทำงานคือเขาดูแลแม่หน้าที่แม่ให้เปรี้ยว บักหลาอัน เบิ่งแหน่อันยาฮอร์โมนให้แม่กินแหน่แม่แล้วรู้สึกว่าเราเบื่ออาหารมันก็ไปหาหมอไปคุยกับหมอก็เอามาให้แม่ยาแม่หมดมันก็ไปหามันก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดูแลแม่แทนเปรี้ยวนั่นแหละค่ะทุกคนอืมจังซี่นะคะทุกคนแล้วค่ะเปรี้ยวก็มาเล่าให้ฟังเรื่องครอบครัวของเปรี้ยวแล้วก็มาห่อปอเปี๊ยะนะคะ จังใดผิดพลาดสิ่งใดเปรี้ยวก็ต้องกราบขออภัยนะคะเราก็เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย